อ่ะสำหรับบทที่ สาม นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องหลักการการออกแบบ หรือการจัดองค์ประกอบภาพ ในบทที่ สอง ที่ผ่านมาเนาะเราก็ได้รู้แล้วว่าในงานเทมเพลตต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง ซึ่งเราจะนำองค์ประกอบต่างๆ มาจัดลงในงานเพื่อให้งานมันดูสวยและน่าสนใจมากขึ้น ซึ่งหลักการการออกแบบจะขอสรุปมาให้ทั้งหมด ห้า หัวข้อเนาะ ข้อแรกการจัดแนว ข้อที่ สอง การจัดกลุ่ม ข้อที่ สาม การลำดับความสำคัญ ข้อที่ สี่ ความสมดุล ข้อที่ ห้า พื้นที่ว่าง ข้อแรกการจัดแนวหรือ Alignment การจัดแนวช่วยให้งานดูเป็นระเบียบและดูมีแกนยึด อ่าอย่างภาพตัวอย่าง ภาพฝั่งที่เป็นเครื่องหมายถูก องค์ประกอบต่างๆ จะชิดไปฝั่งซ้ายทั้งหมดเนาะ แล้วก็จัดแนวให้มันอยู่ตรงกันอ่ะทำให้งานดูเป็นระเบียบและดูสวย แต่ภาพฝั่งที่เป็นเครื่องหมายผิด องค์ประกอบทั้งเทคอ่าทั้งรูปภาพ มันยังจัดดูสเปะสปะเนาะ ไม่รู้ว่าจะยึดแกนฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาหรือตรงกลางทำให้งานยังดูไม่เป็นระเบียบ แล้วก็งานก็จะดูไม่สวย ซึ่งสำหรับรูปแบบการจัดแนวเนาะ เราจะสรุปมาให้ทั้งหมด สาม รูปแบบหลักๆ รูปแบบแรกชิดซ้ายหรือขวาฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปเลย รูปแบบที่ สอง แบบกึ่งกลาง ซึ่งรูปแบบนี้เป็นรูปแบบที่คนมักจะเอามาใช้ซะส่วนมากเนาะ เพราะว่า หนึ่ง มันจัดง่ายแล้วก็ยังดูดีอีกด้วย รูปแบบที่ สาม คือมีทั้งชิดฝั่งซ้ายและชิดฝั่งขวา ซึ่งเราก็ต้องมาออกแบบดีๆว่าส่วนไหนจะชิดฝั่งซ้าย แล้วก็ส่วนไหนจะชิดฝั่งขวา อ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างงานเนาะ อย่างภาพแรกภาพฝั่งซ้ายสุด เราจะขอเน้นไปที่ตัวข้อความเป็นหลักเนาะ เห็นได้ว่าภาพแรกข้อความจะชิดฝั่งขวาทั้งหมดเนาะ ทั้งข้อความหลักที่เป็น Beauty Cosmetic อ่า ข้อความรองที่เป็นคำอธิบายต่างๆ แล้วก็ตัวที่เป็นโลโก้ แล้วก็สุดท้ายข้อความเสริมที่เป็นโซเชียลมีเดียต่างๆเนาะ แล้วก็งานชิ้นที่สอง จัดในรูปแบบกึ่งกลาง ทั้งเทคแล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์ อ่า แล้วก็รูปที่สาม มีทั้งชิดฝั่งซ้ายและฝั่งขวา อ่ะ อย่างฝั่งขวาเนาะก็จะมีข้อความหลักที่เป็น get your berry here อ่ะ แล้วก็จะมีด้านล่างที่เป็น social media ส่วนฝั่งซ้ายก็จะมีอ่ะ your logo เนาะ แล้วก็มีคำอธิบายด้านล่าง ซึ่งมันช่วยให้งานดูเป็นระเบียบ แล้วก็ดูดีขึ้นอีกด้วย